มันมันเคยเคยมันเคยกูนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พอๆกับช่องน้องสลาคือเก่าพี่น้อง ตามคำขอของ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ เพิ่นว่าให้มาอัปเดตเฮือนน้องดำให้เบิ่งแหน่บ่ได้เห็นดนแล้วเฮาก็บ่ได้มาดนแล้วพี่น้องเฮาก็ได้ มื้อนี้ก็มาตามคำขอเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย มากับน้องมอด แล้วก็น้องดำผมมาส่งน้องดำ
ไอ้เล็กมันจับมา
ได้เลยทีนี้ กูหมามันทุน
พากันเฮ็ดหยังนี่
นั่ง
เอา
นั่งลิ้น
ไอ้
นั่งเล่น
นางรูปบูชา
น้ำลมผู้สาวใส่
นางว่าบูชาสบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
น้องดำน้องดินน้องมอดพี่น้องเอ้ย สิเว้าเรื่องผู้สาวสิพากันเอาเมียแล้วสงสัย
ข่อยว่าคนหนึ่งข่อยเจ้าก่อนก่อนน้องดำข่อยเจ้าก่อน
สิสิเอาก่อนน้องดำอีกว่าซั่น
อ่าหยุดอย่ามายุ่ง
อ้าว แย่งผู้สาวกันแล้วบัดนี้
ผู้ผูกแก้ม ผู้หกแก้มขี่รถมือเช้าอย่างเด้ผู้ผูกแก้มเจ้าคนนั่นแหละ
เออ เอาเอาสิเอาผู้ชาย
ให้เพิ่นเว้า เรื่องโซเลเรื่องผู้สาวก่อนพี่น้อง
เอออย่ายุ่งได้
นี่หมักพริกข้าวเปล่าพี่น้องเอ้ย
คุณว่าได้แล้วกูเอ้ย
บ่ไม่ใช่ได้
เพิ่นเอามาตากไว้เนาะสงสัยยังบ่ได้ขาย
บ่ได้เอาเอา ขนาดได้เกินพวกแก้มแม่กระโดด
โอ้ เต็มเลย
มันโดดใจเลยยันน่ะนะมันหยอดโดดตกหนายันแปะลงจะห้อง
อ๋อโต เต็มเลยเฮาก็บ่ได้มาเฮิงเลย
เออกูต้องการมันตีมึงแล้ว
ชวนหมกพริกก็ถามน้องดำเลยน้องดำว่ายังเหลือแต่ใบกับต้น
ไปเช้าคุกนะ
หมากมันน่ะเก็บหมดเลย สุกหมดแล้วหมากมันว่าซั่น
ก็โดดกันต่อ ยุ้มผมก็อีก
เขาป้าเขาลุงไปใช้ดำ
จักไปทางใดลงลงลงไปงานแจก
ห้องมานำกันเนาะ
เจ้าเดี๋ยวมือนี้ไปแล้ว นี่เห็นแล้ว
งานแจกไป เฮิรนเฮิรนมองว่าวนะ
อืม ถ้าจีเหม็นนะ
อ้าว บ่แม่นดอกติว่า
เอาว่ามืออื่นมือ บ่มือเขาอยากเป็น เยอะเหมือนกันอีก
ไปเบิ่งทางครัวก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออมือนี่ผูกแขนไอ้หลัง
ว่ามีคนอยู่อยู่บ่เนาะ แต่เขาป้าเขาลุงน้องนี่น้องเอิงน้องบ่เห็น ว่าขอดว่ายอดก็บ่เห็น เออเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นยังไอ้ยอด หนึ่งข่าวพี่น้องเอ้ย มาหมู่ใดบ่เคยพลาดนะเพิ่นนี่ คนขยันอยู่เฮือนหนึ่งข่าวบ่าวยอดเฮา สโลแกนเพิ่นนะเอาน้องหนึ่งข่าว หนึ่งข่าวเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเอาน้อง เป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นทั้ง พ่อครัว แต่ละมื้อมาเลยต้องเห็นเพิ่นโลดหนึ่งข่าวโลด คนขยัน โอ้บ่ได้มาเฮิงเลยมันก็สิแปลกๆแน่เนาะ หญ้ายุกก็สิมี ครัวเพิ่นก็สิเอาออกมาไว้นอก แนวล้างถ้วยล้างจาน เตาอยู่ทางใดเตานี่ อยู่ในบ่บัดนี้
เออ
เออ ก็มานี่ตะกี้อยู่ในนี่ย้ายหม่องเนาะ
อืม
โอ้ยไก่เจ้าของหรือไก่เขานี่
ไปของ
เออใครอยู่ซั่น ตะกี้สิอยู่หม่องนี้พี่น้อง บ้านนี้เออย้ายมาทางนี้
อืม
ย้ายหม่องตะกี้เตียงอยู่ทางนั้นเนาะ
อืม
ย้ายหม่องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกินนึ่งข้าวแล้วแล้วนี่
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
อืม
บ่ได้ไปไต่อึ่งบ่คืนนี่
บ่ได้ไป
คิดว่าอยากไปก็ยามมันบ่มีน้ำอึ่งก็ได้ยินเสียงฮ้องตัวเดียว ปัดตีสี่เลย
อืม
โอ้ว่า บ่ได้กินดอกว่านั่นนี่นอนซะ
อืม
เวลาไปเห็นเขาลุงเอามาให้อยู่ แต่ก็บ่ได้กินดอกเอามาก็ได้ อยู่เฮือนน่ะสุกเลยได้ข้าวนี่
อืม
หนึ่งแต่สามโมงครึ่ง อันนี้ห้าโมงปลายเลยเนาะ
อืม
คือว่าแล้วหนึ่งเว้นหลายกับมันเย็น หนึ่งค่ำๆเนี่ยมันจัง ฮ้อนเวลากินมันยังแซ่บ บ่ได้ไปเที่ยวทางใด
บ่ได้ไป
สองมื้อสามมื้อนี่ได้
เฮาบ่ได้ไปไสเลย
เออพัดแต่สงกรานต์มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเลย
ฮะ
เอ้ยดีเลยเนาะ ข้อยก็บ่ได้ไปทางใดคือกันนั่นแหละ
เฮาบ่จักทางสิไปไปจั่งใด
จักสิไปทางใดเนาะ
อืม
โอ้ย คันทางก็มีอยู่ดอกก็มันไกล
อืม
นะหาบ่ก็โอ้ยเพื่อจะไปฮอด จักสิไปทางใดคือว่าเลยพี่น้องเอ้ยขนาดบ้านเฮานี่เล่นได้เด้
อืม
แต่ยังบ่รู้จักสิพากันไปทางใดญ้อนว่ามันร้อน
อืม
แม่นอยู่ไปเล่นก็ถูกน้ำก็ โอ้ยร้อนหลายถูกน้ำก็บ่ดี ขามาโลดบ่จัก โตเขียวโตแหล่ ตากแดดถูกน้ำ เลี้ยวมาดูบาทหนึ่ง ขอบใจขอบใจ ใกล้สิได้ลงนาแล้วเฮาเนาะ
อืม
ใกล้สิได้เฮ็ดนาอีกแล้ว ชีวิตของ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหลังสงกรานต์ไปแล้วโว้ยนับถอยหลังโลด สิฮอดโลดได้เนาะ คันหลังสงกรานต์ไปเลยฝนตกมานี่นะคันสมมุติว่าฝนตกมาแฮงๆนี่น้ำอังให้หน้านี่ไถหุดได้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้นะ หลังสงกรานต์ไปนี่นะแม่นว่าไถหุดหน้าโลดได้คันฝนตกมานี่ บ่ได้ธรรมดาเด้อ คือว่าเฮาก็แล้วข้าวยังจื้อได้อยู่พากันเฮ็ดรถคาอยู่กันจนว่า อะลีอะโลเนาะเพื่อสิขึ้นปานัดสิฮอดอันยามลงนาอีกแหละตอนน่ะยังพากันอยู่กันอยู่ในลุ่มนะไอ้ยอดนี่แหละครับค่าขี้ต้มบ่แม่นค่ากันหน้าได้ค่าในหน้าเลยอยู่กันจนว่าเหงา
เอาสิกินแจ่วด้วยว่ะ
ครับก็บอกคอยเป็นนะ
ขับรถยังบ่ทันแข็งคือกับเคยล่ะสิเฮ็ดหยัง
กินแจ่ว
อ้าวกินข้าวมาแล้วสิกินแจ่วอีกบ่เดี๋ยวนี้แจ่วหยังแจ่วกินข้าวหรือแจ่วกินส้ม
แจ่วกิน
เอออยากกินส้มก็กินแล้วแหละมะม่วงบ่ได้อืด
ถ้าได้เอามาซ้ำ
เอาใจใส่
บุพีก็มี
หมักพริกก็ไปใส่หมดนี่เด้หมักพริก
บุพีก็ยังบ่ได้
หมักพริกอันหมักพริกขั่วนะแม่นแล้วบ่ขั่วไว้ตำหมักพริกแดงแล้วมันจังแซ่บ
บ่ต้องตามนะบีใส่บีใส่
เอาโลดแล้วแล้วแต่โต
เพชรได้
แล้วแต่โตมื้อนี้ก็มาตามคำขอป้าลุงเพิ่นอยากเห็นบ่าวยอดจัดให้พี่น้องเอ้ย
บ่าวยอดนั่งกับมา
แต่คันบ่าวแต่กี้น่ะไปไสจังหวะเฮาก็มา
ไปปั่นเขาแล้วแช่ง
เออไปไปปั่นข้าวนาแซง
อืม
น้องเขาไอ้นุชนะ
บ่
เออไปหาปั่นข้าวเออคืออันเป็นอะไรปั่นข้าวนาแซงได้หลายบ่
ไล่เนี่ย
อืมไปปั่นเท่าใดน่ะ
มันก็กรอกอยู่
เออได้ไปนอนตามใดนอนตามเถียงเขาบ่
อืม
หรือว่านอนในรถเฮา
นอนในเตียงเที่ยง
เออปั่นในไสก็นอนในหันเนาะ
อืม
เออข้าวก็นึ่งกินเองบ่
อืม
อืมไปจักคนน่ะนะ
สี่คน
เออแล้วมันมืดบ่จังมาหรือว่าแนวใด
มาหลินสงกรานต์
แต่ว่าบ่ได้ไปทางใด
อ่าฮะ
โอ้โหมามาแต่บ่ได้ไป
มาบ่ได้ไปมากเลย
อืมเอาคือข้าวหน้าปีนี่บ่ร้อยละยี่สิบร้อยเออร้อยละสามร้อยละสี่คือข้าวหน้าปีเฮานี้
อืม
เออ
พริกนี่บ่มี
แล้วหลังสงกรานต์น่ะสิไปใหม่บ่นี่
อืม
เออเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้เซา
ยังเขาขัวว่าบ่เห็น
ยามนี่มาก็ไปปั่นข้าวนาแซงนาแซงคัน
บ่มีก็
อยู่พุ่นสิเอิ้นนานาปังพี่น้องเอ้ย
หมูใส่นะ
เอิ้นนาปัง
พริกผงมีสิ
แต่ว่าทางบ้านเฮาน่ะเอิ้นนาแซง
กินบ่
นี่แหละ
กูบ่กินได้
มันเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ไปได้จักมื้อแหละไปเนี่ยจังได้มานี่นะ
สิบกว่ามื้อ
อ่าตัวหึงเติบแล้วเนาะ
อืม
ไปตั้งสิบกว่ามื้อแล้วพอดีกับช่วงเฮาบ่ได้มาเฮือนน้องดำพี่น้องเอ้ยเบาเบายอดเพิ่นไปนี่เพิ่นมาได้ สองสาม มื้อนี่แต่ว่ามานี่
เอามาว่านน่ะ
แน่เฮาก็มาได้คืนเดียวเฮาก็มามื้อวานนี้มื้อขึ้นเฮือนซะจอยเฮาก็มาเลยตะกี้เฮาก็บ่ได้มาคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเฮาก็มาคือกัน เฮ็ดไปนี่แหล้วเนาะอยู่ก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
อืม
หาปั่นข้าวพอได้ ข้าวมากินคันแบบอันนั้นก็พอได้ข้าวมาขาย ซื้อฝุ่นซื้อปุ๋ยไปลงนาเนาะ
อ่า
ซื้อน้ำหมึกน้ำมัน อยู่กับมันบ่มีแนวเฮ็ดได้อยู่ก็ได้ อยู่ก็อยู่ซื่อๆหมากพริกก็เก็บหมดเลย หมดแล้วหรือยังอยู่หมากพริก
เบิดแหละ
หมดแล้วพี่น้องยังเหลือแต่ต้นกับใบ
อืม
มันบ่เป็นไม้แล้วบ่
หมากก็ยังหมากอ่อนมัน
เออหมากสุกหมากหยังนี่หมดแล้วเนาะ
อืม
อืม
มันเบิดแล้วมันสุก
หมดแล้วพี่น้อง มันสิติดอยู่บ่ไผ่เจ้านี่
ติดเนี่ย
ติดลึกเนาะ
อืม
ปะไปอยู่หน้าบ้าน ออกหน้าบ้านพี่น้องเฮาสิออกไปแล้วพวกเฮาเนาะ ควายก็สิกินหญ้า กลับมาแต่ไปหากินก็สิมาเขา คอกเขาเดินเฮือนก็กินหญ้า อันนี้ก็สิเป็นเฮือนลุงน้องดำเนาะ ติดกันเลย มาเบิ่งดู เด็กๆเฮ็ดหยังกัน
เมาเลยบ้า
อ้าว
ติดได้
ใช้อันกินส้มหยังกัน
เบิ่งเกี่ยว
โอ้ แจ่วบ่นี่
อาเซ่ได้
กินแต่เกลือแล้วเนาะไผสิไปกินบักพริกตอนเช้ายังนี่ <laughs> แจ่วเพิ่นพุ่นน่ะ
ติดเด้อ
เขาเจ้ากินหยังกันแซวๆอยู่ กระเบื้องเพิ่นก็งามเติบพี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ยังบ่พลาดช่องใหม่ๆคลิปใหม่ๆของช่องเคยล่าแล้วก็น้องสลาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี